สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกนะจ้ากับสาวเถิงดงคนชัยภูมินะจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะจ้ามาแกะกล่องนะจ้าจากของฝากนะจ้าจากพี่จากน้องนะจ้าเพิ่นฝากมาให้เพิ่นทำงานสวนงานผลไม้นะจ้า เพิ่นบอกว่าส่งผลไม้มาให้นะจ้าแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นอีหยังนะจ้ามาลุ้นกันนะจ้าว่าสิมีอีหยังอยู่ในนี้นะจ้า มาลุ้นกับสาวเถิงดงเด้อจ้า สาวเถิงดงก็เพิ่งเลิกงานมาใหม่ๆนะจ้าได้รับของฝากนะจ้าก็เลยฟ้าวมาแกะเบิ่ง มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เป็นอีหยัง ใส่ลังโฟมมาอย่างดีโอ้หอม ลุ้นกันนะจ้าอีหยังน้อนี่เป็นทรงสีแดงๆซีแมนของไอ้ซีแมนสาวแนวสาวเถิงดงมักบ่น้อนี่จ้ามาเบิ่งกันเด้อ อีหยังน้อคือใส่หลายสั้นใช่บัด เพิ่นเฮ็ดดีดีจ้าเพิ่นห่อมาแบบเป็นสั้น เพิ่นส่งมาให้เมื่อวานนี่เนาะจ้าของฮอดมื้อนี้ พอดีสาวเถิงดงเพิ่งเลิกงานมาเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจะเป็นอะไร <laughs> มาลุ้นกันนะจ๊ะ โอ้ พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งจ้ะมาเบิ่งมาเบิ่ง แนวสาวเถิงดงมักจ้าพูนสตอเบอรี่ ลูกบักใหญ่เลยจ้า ป๊าด ลูกบักใหญ่ลูกบักยาวเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง แต่สะออนอีหลีจ้า หอมอีหลี หอมหอม มีสองลังพุ่นเด้จ้าจังได้สิกินหมด ป๊าดหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ใหญ่จ้าหน่วยใหญ่กว่า ไอ้ที่สาวเถิงดงกินโชว์อีกจ้ากินโชว์รอบก่อนเนาะกินนั่นเอิ้นพี่น้องกินรอบก่อนนะจ้าเบิ่ง ป๊าด ตาสะออนเหมือนเพิ่นนั่น แช่น้ำแช่ความเย็นมาเนาะจ้ะมันก็สิฉ่ำๆแน่ แต่ว่าได้กินละจ้าน่าสิสุก น่าสิสุกคักแล้ว มาเบิ่งลังที่สองนะจ้ามันสิ เป็นจั่งใดสภาพดีบ่ อยู่ข้างล่าง ลูกใหญ่ <laughs> ส่งแนวอันถือใจอันสาวเถิงดงมาให้กินนะจ้าจังใดก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอให้ร่ำรวย ขอให้โชคให้หมาน มีเงินล้านกลับบ้านเนาะจ้า มีเงินล้านกลับบ้านให้สุขภาพแข็งแรงนะจ้า มีความสุข ร่ำรวยเด้อจ้า คนเบิ่งคือกันเด้อจ้า คนมาเบิ่งอันสาวเถิงดงมื้อนี้ก็ขอให้ร่ำรวยคือกันนะจ้า ให้โชคให้หมานคือกันนะจ้า สุขภาพแข็งแรง โอ้ย ได้สองลังพี่น้อง เพิ่นแช่ความเย็นมาจ้ะ โอ้ย ฉ่ำเลย ทั้งฉ่ำทั้งหวานจ้ะ น่าสิหวานอยู่ดอกพี่น้อง เอา จั่งใดกะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะจ้ะ กินให้พี่น้องเบิ่งก็ได้นะจ้ะ ว่าสิหวานบ่ บ่ต้องล้างดอกเนาะ มันเป็นเม็ดฉ่ำๆ เย็นๆ แม่จ้ะ เพิ่นน่าสิแช่ความเย็นมาจ้ะ ลองซิมเบิ่ง หน่วยใหญ่ปานนี้บ่หวานกะแปลกแล้วจ้ะ หวานหวาน นะพี่น้อง ป๊าด ตาสะออนอีหลี อยากให้พี่ให้น้องได้กินนำเด้จ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ หวานอีหลี ป๊าด สองลังเลยจ้า สำหรับคลิปนี้นะจ้า ก็พาพี่พาน้องนะจ้า มาเบิ่งของที่พี่น้องเพิ่นฝากมาให้นะจ้า จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ติดตามสาวเถิงดง และขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมสาวเถิงดง และขอบคุณไอ้อันพี่น้องที่ส่งไอ้บักสตอเบอรี่มาให้สาวเถิงดงเด้อจ้า ขอให้ร่ำให้รวยนะจ้า ขอให้มีความสุขทุกๆ คนนะจ้า กับคนที่เข้ามารับชมนะจ้า จั่งใดก็ขอให้มีความสุขคือกันนะจ้า ร่ำรวยทุกๆ คนนะจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า